Welcome back นะคะ Welcome everyone back to Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้นะคะจะมาพาดูสำนวนนะที่มีคำว่า Moon and Star นะคะ อยู่ในสำนวนนี้นะคะแอบเก็บตกช่วงพระจันทร์เต็มดวงนะคะ มีดาวเต็มฟ้านะคะ ก็เลยนึกถึงสำนวนที่มีคำว่า Moon กับ Star แล้ววันนี้ก็เลยเอามาฝากกันนะคะ มาค่ะ สำนวนในวันนี้ที่มีคำว่า Moon และ Star มีอะไรบ้างไปดูกัน คำสำนวนแรกนะคะ over the moon ค่ะ over the moon เนี่ยจะใช้ในความหมายที่ว่า extremely happy or delighted ก็คือมีความสุขมากมากนะคะ เราก็จะใช้คำว่า over the moon ได้เลยเนาะ ตัวอย่างเช่น Long holidays are coming, I do feel over the moon เนาะ คือใช้ do เข้ามาย้ำในประโยคบอกเล่าเนี่ยเพื่อเป็นการเน้นนะคะ เน้นย้ำเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าพอเติม do เข้าไป ก็เหมือนเติมคำว่า really นั่นเอง I really feel over the moon หรือ I do feel over the moon ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนี่เลยค่ะ บริบทนี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ใช้คำนี้ได้เลยนะต่อไปนะคะ คือ once in a blue moon ค่ะ ปกติพระจันทร์สีเหลืองใช่ไหมแต่นี่คือ blue moon พระจันทร์สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเอง ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอ่ะ มันยากมากเลยถูกป่ะ ดังนั้นนะคะ once in a blue moon หมายถึง hardly ever, almost never, scarcely ever, rarely or very seldom ก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ <laughs> ทั้งหมดนี้ที่เขียนมาให้เนี่ยคือ synonym หมดเลยนะเห็นไหมคือคำที่มีความหมายใกล้เคียงกับสำนวนนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเห็น once in a blue moon เมื่อไหร่ก็แปลว่าแทบจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น She goes back to her hometown once in a blue moon ก็คือเธอแทบจะไม่ได้กลับไปบ้านเกิดของเธอเลยนั่นเองค่ะสำนวนต่อไปนะคะ นี่เลย many moons ago many moons ago พระจันทร์หลาย ๆ ดวงที่ผ่านมา ก็คือ a long time ago นั่นเอง ผ่านมานานมากแล้วนะคะ ใช้คำว่า many moons ago ได้นะ ตัวอย่างเช่น That situation happened many moons ago เหตุการณ์นั้นอ่ะเกิดขึ้นมานานมากแล้วผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว ก็ใช้ประโยคใช้แบบนี้ได้เลยเนาะ many moons ago ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะคำว่า star บ้างค่ะสำนวนที่มีคำว่า stars เนาะประโยคนี้สำนวนนี้นะคะ reach for the stars หลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ reach for the stars หมายความว่า have high or ambitious aims ก็คือมีเป้าหมายที่แบบสูงมากแล้วก็แบบมีความเรียกอะไร ทะเยอทะยานอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น No matter how hard or difficult it is, I still reach for the stars. หมายความว่าไม่ว่าจะยากหรือลำบากแค่ไหนก็ตาม ฉันก็จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้ได้ แบบมีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยเอาไว้ไปใช้พูดในบริบททำงานได้นะ สมมุติว่าคุยกับเจ้านายเนาะ เจ้านายมอบหมายงานมาให้ หรือว่าเราต้องการจะแบบ บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ยังไงก็จะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จค่ะ ก็ใช้คำว่า reach for the stars ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ stars in one's eyes ค่ะ stars in one's eyes มีดาวอยู่ในตาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม หมายถึงเอาไว้อธิบายคนที่ idealistically hopeful or enthusiastic about their future ก็คือคนที่มีความกระตือรือร้น ความแบบมุ่งมั่นในอนาคตของตัวเองมากๆ แล้วมองว่ามันจะแบบ เป็นไปในทางที่ดีอ่ะ ก็จะใช้สำนวนนี้ stars in one's eyes ตัวอย่างเช่น Although the situation is getting worse, she always has stars in her eyes. แม้ว่าสถานการณ์มันจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเลยนะ แต่เธอก็ยังมี stars in her eyes เธอก็ยังมีแบบความหวัง เธอก็ยังมีแบบ ความมุ่งมั่นในอนาคตว่ามันจะไปได้ดีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ See stars ค่ะ เห็นดาวเต็มไปหมดเลย ใช่ค่ะ คล้ายๆในบริบทไทยเนี่ยแหละ ที่เวลาแบบเดินชนอะไรแล้วก็อุ๊ย เห็นดาวลอยเต็มไปหมดเลยอ่ะ ความหมายใกล้เคียงกันค่ะ หมายถึง see flashes of light, especially as a result of being hit on the head เนาะแบบเวลาโดนตีเข้าที่หัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบโอ๊ยมึนเห็นดาวอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายเดียวกันเนาะ ตัวอย่างเช่น Having been hit by a coconut, I saw stars immediately. Having been hit by a coconut ก็คือ ถูกลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวนั่นเอง แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดก่อนนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างแบบparticiple phrase เนาะ เอาส่วนที่เป็น participle ขึ้นก่อน แถม grammar ไปด้วยเลย สามารถเขียนแบบนี้ได้นะคะ ส่วนแรกเนี่ยใช้ having been แล้วตามด้วย verb ช่อง 3 จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดก่อน แล้วประโยคหลักจะอยู่ข้างหลัง comma ก็คือ I saw stars immediately เนี่ย ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าฉันก็เห็นดาวลอยเท้งเต้งทันทีทันใดเลยค่ะ คือมึนหัวไปเลยนะคะ immediately แปลว่าทันทีทันใดเนาะ ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้เกิดทีหลังและเป็นใจความสำคัญของประโยคนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเขียนรูปแบบหนึ่งที่สามารถทำได้นะ สุดท้ายสำนวน you're a star เอาไว้ชมนะ เอาไว้ชม ใช้กับการชมทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่แบบเขาทุ่มเทตั้งใจอ่ะ ซึ่งเรามักจะใช้สำนวนนี้เนี่ยในการขอบคุณเขานั่นเองนะคะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการขอบคุณได้เนาะ ตัวอย่างเช่น Oh, you've done all of this by yourself. คุณทำทุกอย่างทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองเลยเหรอ You're a star. แบบเธอสุดยอดไปเลยอ่ะ ขอบคุณนะอะไรเงี้ย มันจะแฝงความแบบขอบคุณเอาไว้อยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นก็เอาไว้ไปชมกันได้เนาะ You're a star แบบคุณสุดยอดไปเลย คุณเจ๋งไปเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้จบแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสำนวนนะคะ ที่มีคำว่า Moon และ Star นั่นเอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ลองเอาไปฝึกใช้ไปแต่งประโยคกันได้เลยนะ See you again next time. Goodbye. Bye bye ค่ะ